น้ำลงแล้วครับ เริ่มแห้งแล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่ควรเข้าไปเหยียบนะดินยังเละยังหลวมอยู่ อ๋อพี่ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่เป็นห่วง อ๋อที่นี่มัน ท่วมขังไม่เกินสามวัน สามสี่วันประมาณนี้เนาะ แล้วก็เรา ทำร่องแบบลูกฟูก มันก็เลยไม่ได้ท่วมที่ตรงโคนต้นเท่าไหร่ แต่ความเละ ของดินเนี่ยก็ยังไม่สมควรไปเหยียบอะเนาะ ช่วงนี้ก็ ปล่อยเขาไปก่อนครับ ต้นก็ยังไม่ได้โทรมอะไรพอดินแห้งๆแล้วก็ค่อยเติม ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หรือวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งนะช่วงนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยเขาก่อนแต่ถ้ากลัวเรื่องเชื้อราก็สามารถเดินฉีดพ่น บาซิลัสคาปิลิสหรือไตรโคเดอร์มาได้นะแต่แค่ฉีดพ่นนะเนาะตรงระบบรากอย่าเพิ่งไปกวนเลยครับ โอเคครับขอบคุณทุกๆความห่วงใยน้ำลดเรียบร้อย ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับมีเสียหายที่ต้นพันธุ์ที่ตอนไว้บ้างก็หักไปเยอะพอสมควร โอเคครับใครชอบฝรั่งอย่าลืมกดหัวใจ